สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมอยู่ที่นี่เขาเจียกนะครับ เป็นหมู่ที่ 11 ตำบลเขาเจียกอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง นะครับ ตรงนี้จะมีดอกคอสมอสนะครับ บานสะพรั่งเลยนะครับ ดอกไม้นี้ก็ประมาณ 2 เดือนครึ่งถึงจะออกดอกนะครับ โครงการของเทศบาลก็จะไถใหม่แล้วก็จะปลูกให้ทันสงกรานต์ปีนี้นะครับ ก็เป็นหน้าที่เสียดายเมื่อกี้คุยกับน้องผู้ดูแลอยู่ว่า น่าจะปลูกเป็นแปลงๆนะครับ ให้ดูได้ทั้งปี นะครับ คนที่มาเที่ยวแล้วถ้าเกิดโดนไถไปเดือนหน้าเข้ามาไม่เจอดอกคอสมอสเนี่ยก็น่าเสียดายเนาะนี่ก็เล่าให้ฟังว่าที่นี่พัทลุงเป็น หุบเขาที่สวยนะครับ สวยมากเลย ดอกนี้ส่วนมากก็จะปลูกที่เชียงใหม่นะครับก็ชอบอากาศชื้นๆสักหน่อยหนึ่ง แต่ตรงนี้ก็ให้น้ำเป็นประจำนะครับ รู้สึกว่ามันก็จะชอบเหมือนกันนะครับ พอขึ้นได้ นะครับ เขาบอกว่าดอกมันที่บานแล้วหรือที่มันโรยแล้วเนี่ยจะเอามาเพาะพันธุ์ใหม่เนี่ยไม่ค่อยได้นะครับ มันขึ้นยากมาก เราต้องเอาพันธุ์ใหม่ ซื้อพันธุ์ใหม่จากเขามาปลูกอีกทีหนึ่งถึงจะขึ้นได้สวยงามครับ นี่ก็เป็นเรื่องที่ต่อยอดยากเหมือนกัน ถ้าหากว่าเราเอา ดอกแก่ๆเนี่ยไปเพาะพันธุ์ดูนะครับ ดอกแก่ๆอย่างเงี้ยไปเพาะพันธุ์ดูเดี๋ยวผมขออนุญาต เก็บไปสัก 2-3 ดอกไหนๆก็เขาจะไถแล้วนะครับ ไถเพื่อนับจาก เดือนที่ปลูกให้ครบ 2 เดือนครึ่ง ดอกมันจะบานสะพรั่งก็เลย ทางเทศบาลบอกว่าจะปลูกให้ทันสงกรานต์ปีนี้แน่นอนนะครับ นี่ก็เรื่องราวของเทศบาลที่จะเป็นผู้บริหารจัดการกับดอกไม้ดอกนี้นะครับดอกไม้สวนนี้ไม่ใช่ดอกนี้หลายดอกนะครับ นี่ก็เป็นสวนที่ร่มรื่นดีนะครับ ท่านสนใจก็ลองแวะมาถ่ายภาพดูนะครับ ก็เมื่อกี้ได้พูดคุยกันกับน้องผู้ดูแลสวนบอกว่าน่าจะปลูกเป็นแปลงๆให้หมุนเวียนกันไปได้ทั้งปีนะครับไถแปลงนี้และแปลงนู้นขึ้นนะครับเพราะว่าดอกไม้นี้มันก็จะอยู่ได้ทั้งปี หรือมันจะโดนหน้าฝนไม่ขึ้นหรือยังไงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้ก็ต้องศึกษากันนะ ผมก็ได้ข้อมูลมาเพียงแค่นี้นะครับ ก็เลยเล่าให้สู่กันฟัง ถ้าใครได้ข้อมูลดีๆ ก็ ชี้แนะมาด้วยก็ได้นะครับ เห็นไหมครับหุบเขาสวยงามมาก แล้วก็มีถนนเข้ามาสะดวกสบายนะครับ มีคอนกรีตรอบเขาเลยนะครับ รอบเขาเจียกนะครับเมื่อกี้ผมก็พาเพื่อนๆมาจากนครศรีธรรมราช มาเที่ยวเขาเจียก แล้วก็ไปไหว้พระนอน ในถ้ำนุ้ยถ้ำใหญ่นะครับ แล้วก็ลงมาถ่ายภาพกับดอกไม้นี้สวยงามมาก ตอนนี้ร่มรื่นครับ แดดร่มเลย แดดร่มลมตก <laughs> นะครับท่านผู้ชมครับก่อนจากกันวันนี้นะครับ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ก็มีเด็กๆเข้าไปถ่ายภาพกันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมให้ท่านเห็นบรรยากาศนักท่องเที่ยวได้เข้ามาถ่ายภาพด้วยนะครับ ลมพัดสบายมากเลยครับท่าน ก่อนจากกันวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านพบกันใหม่โอกาสหน้า